วันที่ 10 ตุลาที่ผ่านมา
ครับ
ต้องถือได้ว่าทหารไทยเนี่ยได้เริ่มเปิดยุทธการแล้วหรือยังในการที่จะขับไล่คนเขมรออกจากบ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วท่านพลเอกรังสีว่า
ครับ ครับคือวันที่ 10 เนี่ย บางคนคิดว่าเป็น deadline แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าเป็นวันเริ่มปฏิบัติการทางด้านการทหารที่จะทวงคืนอธิปไตยจาก บ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วนะครับเพราะว่าทหารเนี่ย โดยกองกำลังบูรพาเนี่ยได้เข้าไปเคลียร์ ทุ่นระเบิด ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความถนัดของทางฝ่ายกัมพูชาฮะเพราะเราโดนมาจากทัพภาค 2 แล้ว แล้วการกู้ทุ่นระเบิดเราเนี่ย2 วันที่ผ่านมาเราเจอทุ่นระเบิด PMN เนี่ย5ทุ่น นะครับเพราะว่าผม คิดว่ามันมีความสำคัญเพราะว่าถ้าเราจะเอากองกำลังไอการสนธิกำลังของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่ตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปดำเนินการผลักดันคนกัมพูชาออกนะเพื่อทวงคืนพื้นที่แผ่นดินไทยนะครับ ถ้าเราไม่เคลียร์เนี่ยถ้าเราเข้าไปแล้วบาดเจ็บเลยเนี่ยมันจะทำให้ ทางเจ้าที่เราเสียขวัญ
ครับ
ครับเพราะนั้นผมคิดว่าจะใช้เวลาอีกไม่กี่วันในการที่ เราเคลียร์ทุ่นระเบิดเพื่อให้ความมั่นใจแล้วจากนั้นผมเชื่อว่าจะมีการสนธิกำลัง
ครับ
พลเอกรังสี
เพื่อเข้าไปดำเนินการครับ
เคยบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับว่าถ้า 10 ตุลาคมเนี่ยถ้าไม่เคลียร์คนที่เขมรที่บ้านหนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้รัฐบาลไทยพังกองทัพไทยพัง
ถูกครับ
แต่ถ้าเคลียร์เนี่ยเขมรจะพัง
ถูกครับ
ต้องถือว่าอันนี้เริ่มเปิดยุทธการนี่ถือว่าเริ่มเคลียร์แล้วถูกไหมครับ
อันนี้ก็คือเริ่มปฏิบัติการแล้ว
เริ่มปฏิบัติการ
ตามแผน
ยังไม่ใช่อยู่เฉย
ครับไม่ได้อยู่เฉยเพราะว่าการกู้วัตถุระเบิดเนี่ยเป็นการที่จะเปิดทางให้กำลังเราเข้าไปดำเนินการจับกุมหรือผลักดันคนกัมพูชาที่ลุกล้ำอธิปไตยเรานะครับ
เป็น step แรก
step แรกซึ่ง step นี้สำคัญ นะเพราะกำลังเข้าเราเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่าต้องใช้จำนวนมากแน่
ครับ
เพราะนั้นถ้ามันมีความปลอดภัยเนี่ยตั้งแต่ทีแรกเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามแผนถูกไหมครับและที่สำคัญคือการทวงคืนแผ่นดินไทยรอบนี้ เราไม่ต้องการ ให้ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ล้มตายหรือบาดเจ็บเพราะเราต้องการแค่แผ่นดินเราคืน
ท่านครับดูแล้วเนี่ยทหารเนี่ยดูลุกมีวางกลยุทธ์เข้มแข็งแล้วก็ตอบสนองทำการแก้ไขปัญหาที่จะทวงผืนอธิปไตยของไทยคืนเนี่ย ถ้าเป็นรัฐบาลชุดก่อนเนี่ย ในลักษณะนี้มันมีความคืบหน้าแบบนี้ไหม
คือผมมองแล้วแบบนี้ฮะที่ผ่านมาทุกอย่างมันกระจ่างชัดอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ความที่มันมีความคุ้นเคยหรือใกล้ชิดสนิทสนมกันเนี่ยมันเลยไม่กล้าตัดสินใจ นะเราเห็นภาพมาหมดแล้วเพราะนั้นภาพวันนี้เนี่ยมันก็กลับกันนะเพราะว่า สรุปแล้วคือทางเราเนี่ยตกลงใจที่จะกล้าเข้าไป ผลักดันขับไล่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำและผมถือว่ารอบนี้เป็นภาคบังคับด้วยนะ เพราะว่า หมู่บ้านหนองจานกับหนองหญ้าแก้วเนี่ยมันอยู่ในแผ่นดินไทย 100% เขาอยู่มา 46 ปีถ้าเกิดเรา ไม่สามารถที่จะ ทำตรงนี้ได้เนี่ยตรงที่อื่นนี่เราไม่ต้องคุยแล้วเพราะตรงนี้ชัดเจนถูกต้องชอบธรรมแล้วก็ เราสามารถบังคับใช้กฎหมายได้เลย
ครับมันก็มีข้อครหาว่าอุ๊ยทำไมรัฐบาลปัดความรับผิดชอบเปล่าไปให้อำนาจทหารเขาฝ่ายเดียวทำไมยังไง
นะครับ ครับคือผมมองแบบนี้หนึ่งเนี่ยทหารได้ประกาศกฎอัยการศึกบริเวณนั้นแล้วสองเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยเป็นพลเรือน เพราะว่าคุณอิทธิพันธ์ต้องเข้าใจอย่างนะแผนเนี่ยเวลามันเข้าไปบัตรแล้วเนี่ย ตอนเริ่มเข้าเนี่ยดูกันชั่วโมงต่อชั่วโมงได้แต่พอเข้าปุ๊บแล้วจะเริ่มดำเนินการจับกลุ่มหรือผลักดันเนี่ยตอนนั้นต้องปรับแผนกันนาทีต่อนาทีนะครับแล้วมันต้องมีแผนเผชิญเหตุเพราะผมเชื่อว่า คุณอนุทินเนี่ย ไม่มีความรู้เพียงพอที่จะเข้ามาบัญชาการเพราะนั้นการให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพเขารับผิดชอบเนี่ยผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยคิดแบบชาญฉลาด นะคือตัวเองไม่ถนัดก็ปล่อยคนอื่นทำแต่ว่ายังไงคุณอนุทินก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดีนะครับ
แล้วก็ให้การสนับสนุน
ใช่ครับในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยรับทั้งผิดทั้งชอบอยู่แล้ว